เกาหลีเหนือได้ประโยชน์อย่างไรในการเยือนกรุงปักกิ่ง ร่วมขบวนวันแห่งชัยชนะ กระทบไหล่ผู้นำจีนสีจิ้นผิง และวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ประการแรกปลดล็อกนิวเคลียร์ การเยือนปักกิ่งในครั้งนี้ ช่วยปลดล็อกให้เกาหลีเหนือเดินหน้าโครงการอาวุธนิวเคลียร์โดยไม่ต้องมีพี่ใหญ่อย่างจีนคอยห้าม แต่เดิมจีนมองว่าการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนับเป็นภัยคุกคาม แต่เมื่อจีนทำสงครามการค้ากับสหรัฐอย่างดุเดือดในช่วงนี้ เกาหลีเหนือจึงกลายเป็นกันชนให้กับจีนประการที่ 2 ขยายการค้าซ่อมเศรษฐกิจเกาหลีเหนือ แม้ว่าจุดประสงค์หลักจะเป็นเรื่องการทหาร แต่แรงผลักดันที่ซ่อนเร้นคือการขยายโอกาสการค้ากับจีนและรัสเซีย เพื่อซ่อมเศรษฐกิจในประเทศ แม้ในการหารือครั้งนี้จะไม่มีการประกาศข้อตกลงทางการค้าใหม่ๆ แต่เกาหลีเหนือน่าจะยื่นข้อเรียกร้อง เช่นขอให้แรงงานเกาหลีเหนือไปทำงานในจีนและรัสเซีย ขอให้เปิดทางชายแดนเพื่อส่งนักท่องเที่ยวมายังเกาหลีเหนือ ประการที่ 3 ได้แสงบนเวทีโลก คิมจองอึนได้ร่วมเฟรมกับ2ผู้นำมหาอำนาจ นับเป็นการเปลี่ยนสถานะจากผู้นำของรัฐนอกกฎหมาย กลายมาเป็นประเทศผู้นำเนื้อหอม ที่ทั่วโลกไม่อาจมองข้าม แม้แต่พลเอกเลืองเกืองประธานาธิบดีเวียดนาม ได้ส่งข้อความแสดงความยินดีถึงผู้นำเกาหลีเหนือ โดยแสดงความปรารถนาที่จะพบปะเป็นการส่วนตัวโดยเร็วที่สุด